วันที่ 24 ชะตาของพลเอกประยุทธ์ก็ถึงฆาตในวันนั้นในฐานะตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ผมไม่อยากให้ชุมนุมนะฮะเพราะกลัวเรื่องติดโควิดนะ เรื่องโควิดนะ
นะครับ การชุมนุมในครั้งนี้เนื่องจากกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่มีการประกาศพรกฉุกเฉิน นะครับผู้จัดการชุมนุมผู้เข้าร่วมชุมนุมจะเป็นความผิดตามข้อกำหนดซึ่งออกในความตามมาตรา 9 แห่งพรกฉุกเฉินฉบับที่ 24
เคยกระชับรัฐธรรมนูญให้มันเข้มแข็งในการปราบปรามการคอร์รัปชันไหม ไม่ได้ทำเลยครับท่านประธาน
พลเอกประยุทธ์นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปนี่คือหลักเลย สิ่งที่ตามมาถูกล่อเร่งและล้ม ล่อให้เข้าสู่การเลือกตั้งเร่งอยากเลือกตั้งและล้มพลเอกประยุทธ์เดือดร้อนลามไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมพูดแบบนี้มาหลายปีแล้ว วันนี้ทุกอย่างหุ้นส่วนคงได้เห็นเชิงประจักษ์และผมได้พูดว่าทุกพวกทุกเหล่าทุกพรรคทุกสีจะรวมกันเป็นหนึ่งแล้วขับไล่พลเอกประยุทธ์คนเดียวเลย ทหารจะถูกกันเกมออกไป พลเอกประยุทธ์จากวีรบุรุษจะกลายเป็นทรราช ตอนนี้ถามว่าไปถึงจุดนั้นหรือยังมันเห็นเค้าลางมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมีทางออกไหม มี ถามว่ารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทำไมไม่รู้จักการเตรียมพร้อมมาก่อนเตรียมพร้อมไว้แล้ว จึงมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ในหมวด1และหมวด2ขึ้นมาใหม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องของแม่น้ำร้อยสาย ที่จตุพรพรหมพันธ์ยืนยันว่าทุกสี ทุกพวกนะฮะจะมาร่วมกันขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับให้พ้นออกจากตำแหน่งซึ่งตอนนี้ทั้งกลุ่มเสื้อเหลืองทั้งกลุ่มกปปส.มารวมกันนะในการขับไล่และในวันเดียวกัน ก็จะมีกลุ่มนะครับของฝั่งเสื้อส้มนะฝั่งเสื้อแดง ก็จะมีการเคลื่อนไหวขับไล่พลเอกประยุทธ์ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาดูว่าจะเกิดลางร้ายอะไรขึ้น
วันที่ 24 สถานการณ์จะเป็นตัวกำหนด ว่าพวกเราจะยืดเยื้อหรือไม่ แต่ส่วนของพี่น้องประชาชนให้เตรียมพร้อมกันเอาไว้ ว่า เราจะตัดสินใจอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และในส่วนภาคประชาชนจะไม่มีความ ขัดแย้งกัน จะมีการประสานงานกัน นะครับเพื่อให้แต่ละฝ่ายนั้นสามารถเดินกันได้ เป้าหมายเดียวกัน คือการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับซึ่งถึงเดินมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายกันแล้ว วันนี้เนี่ยนะครับทุกอย่างที่พลเอกประยุทธ์ และเครือข่ายระบอบประยุทธ์ ที่กระทำการ ล้วนท้าทายต่อมโนธรรมสำนึกของประชาชนทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้น วันที่ 24 ชะตาของพลเอกประยุทธ์ก็ถึงฆาตในวันนั้นในฐานะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีส่วนประเด็นเนี่ยนะครับที่ผู้มีอำนาจชุดนี้ใช้วิธีการเดิมๆคือการวางแผนที่จะขังผม ในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยนะครับคดีความที่ติดคุกครบแล้วเนี่ย การหลังจากศาลฎีกาพิพากษานั้น เป็นเรื่องระหว่างศาล กับทางราชทัณฑ์และตัวจำเลยเท่านั้น แต่นี่เนี่ยนะครับจะให้มีการนับโทษใหม่ซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกของประเทศไทย และคณะเนี่ยนะครับผู้มีอำนาจชุดนี้ กำลังวางแผนว่า จะขังผมในวันที่ 8 ผมจึงบอกว่า ระหว่างตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่ 8 ผมจะขับไล่พลเอกประยุทธ์ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม ถ้าใช้วิธีลุแก่อำนาจ แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม สร้างความอยุติธรรมเกิดขึ้นในแผ่นดิน
วันนี้พี่น้องประชาชนทุกคน จะต้องตัดสินใจ ว่าจะอยู่ภายใต้การบริหารงานของนักการเมืองของรัฐบาลชุดนี้ ต่อไปหรือไม่ นะครับ สำหรับ ผมและในนามกลุ่มพี่น้องประชาชนคนไทยเห็นว่า ถ้าพี่น้องไม่ร่วมมือร่วมใจในการออกมานั้นเนี่ย เราก็จะสู่ภาวะการล่มสลาย ในทุกๆมิติของสังคม นะครับ และ อาจจะสิ้นชาติในด้านทางเศรษฐกิจ
พี่น้องประชาชนนะครับ ที่เห็นว่า เวลาของพลเอกประยุทธ์หมดแล้วและพลเอกประยุทธ์คือภัยพิบัติของชาติก็ให้มาร่วมกัน มีประยุทธ์อยู่โควิดก็ไม่หมด มีประยุทธ์อยู่เศรษฐกิจก็พังพินาศ มีประยุทธ์อยู่ประเทศชาติก็แตกแยกขาดความสามัคคี ต้นตอของปัจจัยความล้มเหลวแตกแยกของชาติก็คือพลเอกประยุทธ์ เราจะไม่ยอมให้พลเอกประยุทธ์ใช้ยุทธวิธีสร้างความแตกแยกแบ่งแยกและปกครอง แยกชนแยกชั้นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายมาใช้ปกครองประเทศอีกแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องเสียสละร่วมกัน ขับไล่เผด็จการตัวสุดท้ายให้ออกไปจากประเทศไทย เผด็จการทหารยุคสุดท้ายระบอบประยุทธ์จะหมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยด้วยความสามัคคีของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน
พวกกับผมนั้นยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่น ประเด็นที่เราพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ล้วนเป็นประเด็นที่เตือน ทุกฝ่ายทุกภาคส่วน ว่าอย่าได้ใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อปกป้องตน เป็นผลประโยชน์แห่งตน และไว้ทำลายบุคคลอื่น อย่าได้แอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อประโยชน์แห่งตน เพราะจะสร้างความเสียหายให้กับสถาบัน อย่าได้อ้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อรักษาอำนาจ และ ทำร้ายประชาชน พวกผมได้เตือนเรื่องกรณีมาตรา 112 เพราะพลเอกประยุทธ์คือสาเหตุที่สำคัญ พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ต้องรู้ตัวก่อนว่าต้องเป็นคนที่มีเกียรติ อยู่วันดีคืนดีไปประกาศว่าจะไม่เอาโทษในคดี 112 เนี่ย แล้วคนไปหลงเชื่อ และพลเอกประยุทธ์มาเอาโทษ สถาบันพระมหากษัตริย์เดือดร้อนทั้งขึ้นทั้งล่อง มีคนต้องไปติดคุก มากมาย ทั้งที่ในอดีตนั้นพลเอกประยุทธ์ไม่อธิบายความอย่างครบถ้วน ว่าต่อไปนี้คดี 112 นั้นไม่ใช่ว่าใครจะไปแจ้งความจับใคร ได้ตามอำเภอใจ แต่เป็นอำนาจของอัยการสูงสุดโดยการหารือกับสำนักพระราชวัง พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็ฉีกเรื่องราวเหล่านี้เสียหมดสิ้น เพราะฉะนั้น สถาบันพระมหากษัตริย์มีความเดือดร้อนจากพลเอกประยุทธ์ แม้กระทั่งในสถานการณ์โควิด -19 ที่ผมส่งเสียงเตือนไปหลายครั้งว่า ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น อดีตนายกรัฐมนตรี 28 คน จะต้องถวายรายงานถึงสถานการณ์ในยามที่บ้านเมืองมีวิกฤต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ไม่ปรากฏว่า ระยะเวลาโควิด -19 ระบาดในเวลาปีเศษๆนั้น จะทำเรื่องขอเข้าเฝ้าเพื่อถวายรายงาน ถึงสถานการณ์ และขอพระราชทานคำปรึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จึงเป็นข้อสงสัยเรื่องความจงรักภักดี
เพื่อให้ ทุกฝ่ายทราบว่าการชุมนุมหรือการจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ย ต้องอยู่ภายในกรอบของกฎหมายนะฮะ เนื่องจากปัจจุบัน ยังอยู่ระหว่างการประกาศใช้พรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 และทางกรุงเทพมหานครได้มีการออกประกาศฉบับที่ 33 ควบคุมการจัดกิจกรรม ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค ดังนั้นการจัดการชุมนุมหรือกิจกรรมต่างๆอาจฝ่าฝืนกฎหมายคำสั่งหรือประกาศที่เกี่ยวข้องได้นะครับ ข้อ 3 ก็แนวทางการปฏิบัติของเจ้าที่ตำรวจนะฮะ จะเน้นการรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นหลัก และการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค สำหรับการตั้งเครื่องกีดขวางหากไม่มีความจำเป็นจะไม่ตั้ง เนื่องจากอาจจะกระทบก่อความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน แต่ หากพิจารณาว่าการชุมนุมดังกล่าวเนี่ยมีความวุ่นวายนะครับ และอาจกระทบต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชน หรือความปลอดภัยในเรื่องชีวิตหรือทรัพย์สิน หรือกระทบต่อการรักษาความปลอดภัยของสถานที่สำคัญก็จะตั้งนะครับ ข้อ 4 นะฮะ การชุมนุมหรือการทำกิจกรรมต่างๆ หากพบว่ามีการกระทำความผิดนะฮะก็จะมีการดำเนินคดีเนี่ยทุกรายนะครับ สำหรับแกนนำบางส่วนเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินคดีชั้นศาลนะฮะและอยู่ระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราว แล้วก็ทางศาลท่านเนี่ยก็มีการกำหนดเงื่อนไขในการปล่อยตัวชั่วคราว ก็ขอให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขนั้นด้วยนะฮะ หากมีการกระทำความผิดนะฮะ หรือ ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาล เจ้าที่ตำรวจก็จะมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานนะฮะส่งให้ศาลท่านพิจารณาดำเนินการต่อไป นะฮะในระดับต่อไปจะขออนุญาต ให้ทางท่านรองสุขุลนะฮะชี้แจงในเรื่องการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ก็อย่างที่นำเรียนว่า หากพบว่าการชุมนุมหรือกิจกรรมเนี่ยเป็นการกระทำความผิดกฎหมาย ก็จะดำเนินคดีทุกรายในที่ผ่านมาเนี่ยทางนครบาลเนี่ยก็มีการดำเนินคดีเนี่ยหลายคดี
นะครับ การชุมนุมในครั้งนี้เนื่องจากกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่มีการประกาศพรกฉุกเฉิน นะครับผู้จัดการชุมนุมผู้เข้าร่วมชุมนุมจะเป็นความผิดตามข้อกำหนดซึ่งออกในความตามมาตรา 9 แห่งพรกฉุกเฉินฉบับที่ 24 ลงวันที่ 19 มิถุนายน 2564 ประกอบกับประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงฉบับที่ 5 ลงวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ประกอบประกาศกรุงเทพมหานครฉบับที่ 33 และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังเป็นความผิดตามพรบโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 มาตรา 34 อนุ 6 และมาตรา 51 ซึ่งผู้ฝ่าฝืนจะต้องได้รับโทษตามกฎหมาย กรณีผู้ชักชวนให้มีการรวมตัวกัน ไม่ว่าทางโซเชียลหรือทางหนึ่งทางใดก็ตาม ถือว่าเป็นผู้กระทำผิดตามกฎหมาย ผู้จัดเวที รถเครื่องเสียง รถสุขา ผู้สนับสนุนอุปกรณ์อย่างหนึ่งอย่างใด ในการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย ถือว่าเป็นผู้ร่วมกระทำผิดตามกฎหมายด้วย และท่านอาจจะได้รับโทษตามกฎหมาย
ความเป็นห่วงแล้วก็มีการกำชับเจ้าหน้าที่ดูแลสถานการณ์ในการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ยังไงบ้างคะ
ผมไม่อยากให้ชุมนุมนะเพราะกลัวเรื่องติดโควิดนะ เพราะโควิดนะ ก็เป็นเยอะแยะแล้ว นะครับก็กำชับให้ ไม่อยากให้มีไม่อยากให้มีโควิด
อืม
มีก็ควรจะเว้นระยะห่างให้ดี
อืมอืม
นะครับเรื่องระวังเรื่องโควิด
เราสามารถประสานงานหรือว่าฝ่ายตรงไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมได้ไหมคะว่าขอร้องเรื่องนี้ค่ะเรื่องของการมาชุมนุมอะค่ะ
อะไร
ไม่อยากให้
ก็นี่ไงผมพูดนี่ไง มันก็ต้องช่วยกันด้วยดิ
อ
ช่วยกันด้วย
ย่างกรณีที่เขานัดชุมนุมที่ผ่านฟ้าฮะและจะเคลื่อนมาทำเนียบนะฮะเราจะมีการบล็อกเส้นทางไม่ให้มาทำเนียบไหมครับพรุ่งนี้
แต่อันนั้นเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่นะ ไม่ต้องห่วง เรื่องของการดูแลอะไรผมห่วงเรื่องไปชุมนุมเยอะๆอันนี้ไปติดเลย เดี๋ยวก็เป็นโควิดกันไปหมดนะ
สว ในบทเฉพาะกาลมีพี่น้องประชาชนลงมติ 16 ล้านคน แต่สสที่ผู้กำลังอภิปรายอยู่นั้นน่ะ มีพื้นที่หรือเปล่า คะแนนที่ได้มาก็ปัดเศษมา
ท่านประธานที่เคารพครับ
ครบพอแล้วครับ
ท่านกำลังเสียดสีท่านไพบูลย์นิติตะวันอยู่ฮะขอให้ท่านถอนครับให้เกียรติท่านไพบูลย์นิติตะวันด้วยครับ
ท่านประธานครับ เราไม่เคยคิดแก้รัฐธรรมนูญเพื่อการนี้เลยครับ เคยไหมที่จะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อการเลือกตั้งนั้นมันสุจริตได้ เคยคิดกันไหมเคยทำไหมเคยเสนอไหม ทั้งที่ตะโกนกันมากมายในเรื่องนี้ เคยกระชับรัฐธรรมนูญให้มันเข้มแข็งในการปราบปรามการคอร์รัปชันไหม ไม่ได้ทำเลยครับท่านประธาน เรากำลังพูดในเรื่องของตัวเราว่าใครจะชนะกันมากกว่า
ครับ และก็การให้สัมภาษณ์ในสื่อของท่าน ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ ผมอยากให้ท่านเนี่ยทำตามสิ่งที่ท่านแสดง ในการให้สัมภาษณ์ในการอภิปรายครั้งนี้ แสดงการลาออกจากการเป็นวุฒิสมาชิก เพื่อไม่เกิดรอยด่างในระบอบประชาธิปไตย ขณะนี้ท่านเป็นรอยด่างของระบอบประชาธิปไตยอยู่นะครับ ถ้าท่านรู้ตัวท่านลาออกแล้วก็ ไปให้สัมภาษณ์ไปอะไร ผมเห็นด้วยนะครับสนับสนุนท่าน
ครับ คงพอแล้ว
นั้น ท่านประธานต้องควบคุมไม่ให้เสียดสีสมาชิกรัฐสภา
ครับ
ในเชิงปรากฏการณ์ตำรวจก็ยืนยันนะบอกว่าการกระทำการชุมนุมนั้นก็จะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย นะครับแต่ละฝ่ายก็ยืนยันนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของพี่นกเขาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของจตุพร นะซึ่งมากันหลากสีเลยนะครับไม่ว่ากลุ่มที่เคยเข้าร่วมกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกลุ่มที่เคยเข้าร่วมกับกปปส.กลุ่มที่เคยเข้าร่วมกับคนเสื้อแดงมารวมกันเป็นกลุ่มของจตุพรกลุ่มของฝั่งเสื้อส้มเยาวชนปลดแอกก็นัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อีกกลุ่มหนึ่ง ก็เป็นกลุ่ม หมู่บ้านทะลุฟ้านะครับที่แกนนำอย่างไผ่ดาวดินก็โดนมาตรา 112 แกนนำหลายคนได้รับการปล่อยตัวอย่างมีเงื่อนไขออกมานะครับว่าห้ามชุมนุมก่อความไม่สงบอีกครั้งหนึ่ง นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นแหละประเด็นที่น่าสนใจก็คือโหนสวซึ่งได้เห็นอุกกาบาตตกเป็นลางร้ายนะฮะแตกแยกรุนแรง นะครับนักดาราศาสตร์ไทยเห็นอุกกาบาตด้วยตนเองชี้เป็นธรรมชาตินะครับขณะที่โหนสวเตือนเป็นลางร้ายแตกแยกรุนแรงจะเกิดขึ้น นะครับซึ่งนายวรวิทย์ตันวุฒิบัณฑิตปราชญ์ปัญญาท้องถิ่นด้านดาราศาสตร์ ที่ปรึกษาสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งหอดูดาว นะครับเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบเฉลิมพระชนมพรรษาจังหวัดฉะเชิงเทรา บอกว่าเมื่อวันที่ 7 กันยายนปี 2558 8:41 น.ขณะนั่งรถนะครับฝั่งด้านคนขับ ไปพบแพทย์ที่รพ.รามคำแหงอยู่ช่วงมอเตอร์เวย์ลาดกระบังได้พบ ดาวตกหรืออุกกาบาตที่เกิดเห็นในช่วงกลางวันได้ชัดเจนขณะที่ลูกไฟสีเหลืองซึ่งคล้ายคลึงกันเกิดที่รัสเซียแต่ขนาดเล็กกว่าได้บันทึกถ่ายกลุ่มควันที่ตกทิ้งไว้นะครับเป็นทางยาวเรียกว่ารอยดาวตกไว้ได้ นะครับเขายังบอกอีกว่าสำหรับอุกกาบาตหรือดาวตกที่เกิดขึ้นอยู่ห่างจากโลกนะครับในระดับสูงจะไม่เป็นอันตรายเนื่องจากเป็นเรื่องของธรรมชาติเกิดการดาวตกจะมีประจำทุกวัน ทั้งขนาดลูกเล็กลูกใหญ่เป็นธรรมชาติในวันที่ 14 ธันวาคม 2558 นี้ นะครับจะมีการ เรื่องของดาราศาสตร์ในขณะที่ โหนนะบุเดอร์ไพลินนะก็บอกว่า เรื่องของอุกกาบาตตกนะหรือดาวตกไม่มีความหมายนะเรื่องเล็กไม่กระทบดวงเมืองดวงโลกแต่ในเชิง อาถรรพ์ไม่เกี่ยวกับโหราศาสตร์แต่มองเชิงไสยศาสตร์ได้ว่าลางไม่ดีอาจจะเกิดความขัดแย้งทางบ้านเมืองหรือเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น นะครับนั่นก็เป็นคำทำนายนะที่เกิดขึ้น นะครับตั้งแต่อดีตยาวจนถึงปัจจุบันนะครับเป็นคำทำนายในลักษณะเดิมๆตั้งแต่ปี 2558 เป็นต้นมาตราบจนถึงปัจจุบัน นะครับเรื่องดาวตกเนี่ย เกี่ยวข้องกับดวงเมืองไหมมันจะเป็นยังไงสถานการณ์มันจะหนักขึ้นหรือเปล่า คำถามในเชิงงานสังเคราะห์นี้น่าสนใจ ในเรื่องของรางร้ายก่อนนะครับในเชิงสถิติ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนว่าถ้าเกิดปรากฏการณ์ฝนดาวตก ปรากฏการณ์พลุ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าอุกกาบาตตกเนี่ย สิ่งที่ตามมามักจะเกิดการสูญเสียอยู่เสมอเกี่ยวข้องกับดวงเมืองไหมดวงเมืองเนี่ย นะครับก็จะเกิดความรุนแรงนะฮะอยู่แล้วเนี่ย และในเชิงสถิติหลังจากวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้น ปัจจุบันอย่างน้อย2ประเทศเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีไปแล้ว นะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงโดยทั้งสองประเทศเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยสงบโดยใช้สภาในการเปลี่ยนแปลงอันนี้เกิดขึ้นไปแล้ว นะครับส่วน นะครับในประเทศไทย การรวมกันของคนทุกสีคนทุกพวกนะครับซึ่งจตุพรบอกว่าเป็นแม่น้ำร้อยสายจะมาร่วมกันเล่นงานพลเอกประยุทธ์และก็จะชุมนุมยาว นะครับจนกว่าจะ ลาออกจากตำแหน่ง สถานการณ์แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะครับจะส่งผลทำให้พลเอกประยุทธ์อยู่ได้หรือไม่หรืออยู่ไม่ได้ นะครับ ผมเคยเรียนไปแล้วหลังจาก 26 พฤษภาสถานการณ์จะรุนแรงมากขึ้นและตอนนี้นะครับ จะทำได้ไหมในเชิงสถิติทำได้แต่ไม่สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ในเชิงสถิติแต่จะเกิดการรุมเร้า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในที่สุด อีกระลอกหนึ่ง วันที่ 8 และวันที่ 20 สิงหาคมอีกระลอกนั้นระลอกนั้นจะเป็นระลอกใหญ่ นะครับในเชิงสถิติซึ่งโอกาสจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสูงตอนนี้ นะครับทำไมเป็นแบบนี้ก่อนสถานการณ์ทำไมบ้านเมืองเป็นแบบนี้ผมย้ำในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง เหตุที่เกิดขึ้นแบบนี้ เพราะ พลเอกประยุทธ์นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปนี่คือหลักเลย สิ่งที่ตามมาถูกล่อเร่งและล้ม ล่อให้เข้าสู่การเลือกตั้งเร่งอยากเลือกตั้งและล้มพลเอกประยุทธ์เดือดร้อนลามไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมพูดแบบนี้มาหลายปีแล้ว วันนี้ทุกอย่างหุ้นส่วนคงได้เห็นเชิงประจักษ์และผมได้พูดว่าทุกพวกทุกเหล่าทุกพรรคทุกสีจะรวมกันเป็นหนึ่งแล้วขับไล่พลเอกประยุทธ์คนเดียวเลย ทหารจะถูกกันเกมออกไป พลเอกประยุทธ์จากวีรบุรุษจะกลายเป็นทรราช ตอนนี้ถามว่าไปถึงจุดนั้นหรือยังมันเห็นเค้าลางมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมีทางออกไหมมี ถามว่ารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทำไมไม่รู้จักการเตรียมพร้อมมาก่อนเตรียมพร้อมไว้แล้ว จึงมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ในหมวด1และหมวด2ขึ้นมาใหม่ ซึ่งไม่ได้ร่างโดยพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ร่างโดยนายมีชัยฤชุพันธ์แต่ร่างโดยประชาชนคนธรรมดาเพื่อประโยชน์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนเป็นสำคัญ ยึดความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของประเทศไทยและให้ประเทศก้าวสู่สันติสุขจึงเตรียมพร้อมทุกอย่างไว้ สถานการณ์แบบนี้จะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ปัจจุบันนี้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเอามาพูดในสภา ตอนนี้ก็เริ่มชัดเจนว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเพียงปาหี่เท่านั้น นะครับหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงนะครับมันจะเกิดความวุ่นวายนะครับทางวุ่นวายในเชิงเศรษฐกิจความวุ่นวายในการเคลื่อนไหวทางการเมืองการปักหลักทางการเมืองม็อบมีกำลังไม่มีกำลังถูกจับกุมไม่ถูกจับกุมจะเกิดขึ้น มันจะเกิดความวุ่นวายภายในประเทศขึ้นถามว่ามีทางออกไหมผมย้ำอีกครั้งว่ามีตอนนี้ต้องยังไงใจเย็นๆนะ บางทีคนเราเนี่ยถ้าออกทะเลให้เขาออกทะเลไปสุดก่อนนะเขาออกทะเลไปสุดจะปกประเทศเนี่ยเขาให้สุดนะ แล้วจะรู้ว่าความจริงมันคืออะไรจากนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะว่าทางออกของมันมีอะไรให้เขาเชื่อมั่นว่าทะเลมีที่นู่นมันคือทางออกให้เขาไปให้สุดเลยแล้วเขาจะรู้ว่ามันเป็นทางตันเมื่อเป็นทางตันแล้วเมื่อนั้นแหละ จะมีทางออกตามมาขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิต ย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นชีวิต จิตใจของคนไทย เป็นถิ่น ที่อยู่ที่อาศัย เป็นร่มโพ ร่มไทรของเรา ชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งประเสริฐ เป็นถิ่นที่คนไทยถือกำเนิดลำเนา เราต้องรักษาชาติของเรา ด้วยจงรัก และภักดี ต้องรวมกัน เชิดชูชาติ พัฒนารักษาชาติให้มีศักดิ์ศรี ผู้ใดทรยศต่อชาติคนอัปรี จงสิ้นชีวิตย่อยยับไป ขอพระสยามเทวาธิราช โปรดปกป้องคนรักชาติทุกสมัย ผู้ใดคิดไม่ดีจันไร ขอจงพินาศไปในพริบตา